สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบีอีกครั้งนะคะใน BabyBeeDay Channel วันนี้บีจะมารีวิวกระเป๋าหลุยส์วิตตองที่ผ่านการใช้งานมา สิบ ปี สภาพจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับกระเป๋าที่บีกำลังจะรีวิวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกระเป๋าหลุยใบแรกของบีเลยค่ะ บีได้น้องเขามาเมื่อปี สองพันสิบ นะคะ แล้วก็ใช้งานมาตลอด จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากรุ่นยอดฮิต Neverfull ค่ะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวกับบีมาค่อนข้างนานเลยนะคะ เพราะว่าบีใช้ประจำเลยนะคะ ตอนที่ได้น้องเขามาใหม่ๆเนาะ ตอนนั้นบีก็ยังเรียนอยู่นะคะ เพราะว่าใบเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ Neverfull สมชื่อเลยนะคะ เพราะว่าจุได้เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะใส่นะคะ Netbook นะคะ แล้วก็ Textbook แล้วก็เอกสารต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าหิ้วใบเดียวนะคะ ไปอยู่ได้สบายๆเลยค่ะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็ออกมาจากช็อปที่เพิร์ธนะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ สาขา King Street ค่ะ ตอนที่มานะคะ ก็มีอุปกรณ์ครบนะคะ เพื่อนๆ มีทั้งถุงกระดาษ มีทั้งกล่องเนาะ มีใบเสร็จ บลาบลาบลานะคะ บีก็เก็บไว้นะคะ คิดว่าน่าจะเก็บไว้เกือบทั้งหมดเลยอะค่ะ ยกเว้นตัวถุงกระดาษนะนะคะ เพราะว่าบีก็ย้ายกลับมาเมืองไทยเนาะ บีก็ไม่แน่ใจว่าบีทิ้งถุงกระดาษไปเมื่อไหร่อะนะคะ มาดูกันเลยนะคะ กล่องค่ะ เนี่ยกล่องที่บีได้มาก็เป็นแบบนี้นะ สีน้ำตาลนะคะ เป็นกล่องสีน้ำตาลตัวนี้เป็นรุ่นเดิมเนาะ เมื่อสิบปีก่อนนะคะ ถุงกระดาษน่ะ ของเขาก็เป็นถุงสีน้ำตาลนะคะ สีโทนเดียวกับกล่องเลยอะค่ะ อ่า แล้วก็ เอส เอ นะคะ เขาก็ผูกริบบิ้นให้ เมื่อก่อนริบบิ้นก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ นี่สีส้มแบบนี้ แจ่มมากเลยนะคะเพื่อนค่ะ แล้วเขาก็มีถุงผ้าให้ด้วยนะคะ ถุงผ้าเนี่ยเรียกได้ว่าใหญ่มโหฬารเลยนะคะเพื่อน ใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่ากระเป๋าอ่ะค่อนข้างที่จะใบใหญ่เนาะ ถุงผ้าก็เลยต้องใหญ่ตามนะคะ อ่ะ ถุงผ้าก็มีสกรีนนะคะ ตรงนี้ หลุยส์วิตตอง เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม หลุยส์วิตตอง ความคิดเห็นส่วนตัวของบีเองนะคะ บีคิดว่าถุงผ้านะคะ เมื่อก่อนจะมีความหนากว่าของทุกวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าถุงผ้านะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้ของบีมาจากประเทศอะไรนะคะ Made in อะไร อ่ะ เจอแล้ว เมื่อก่อนบีก็ไม่เคยได้เช็คเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ เป็น Made in India นะคะ อืม อินเดีย ก็ยัง Made in India อยู่นะคะ ยังไม่ไป Made in China เนาะ โอเค สำหรับนะคะ ต่อมา สิ่งต่อมาก็คือนี่เลย กระดาษไขค่ะเพื่อนๆ กระดาษไขนะคะ เขาก็จะเอาห่อกระเป๋าก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะเอาลงกล่องให้เรานะคะ เป็นกระดาษไขนะคะ เมื่อก่อนก็คงจะเป็นสีขาวนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเปลี่ยนเป็นสี off-white ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์นะคะ หลุยส์วิตตองตรงนี้ นะคะ และสิ่งสุดท้ายเลยนะคะ เพื่อนที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ นี่นะคะ สลิปแล้วก็ card ค่ะ อันนี้นะคะ อันไหนหายก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้หายนี่คือคิดหนักนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ อ่ะ นี่ก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นตัวบาร์โค้ดของเขาเนาะ นี่ แล้วก็เป็น card card ของหลุยส์วิตตองนะคะ ก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะคะ หน้าหลังแบบนี้แบบเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ตัวสลิปนั่นเอง ตัวสลิปนี้นะคะ ตอนที่บีซื้อก็ยังเป็นแบบเดิมเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องสิบปีแล้วนะคะ เออ บีไม่ได้ซื้อนะคะ บีได้เป็นของวันเกิด อ่ะ นี่นะคะ สลิปก็เนี่ยเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เอ๊ะ พลิกด้าน เออ ถูกละ นี่ค่ะ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็จะมีชื่อนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ราคาค่ะ ปกตินะคะ ช็อปที่ต่างประเทศนะคะ เวลาเขาเห็นนะคะว่าเราเป็นคนต่างชาติเนี่ย เขาก็จะทำสลิปให้เราสองใบนะคะ ใบแรกเนี่ยก็ไว้ให้เราเก็บเองนะคะ ส่วนใบที่สองเนี่ยก็เอาไว้สำหรับ claim tax ค่ะ แล้วก็ใบนี้นะคะ เป็นใบที่บีใช้ claim tax เนาะ เขาก็มีตาสแตมป์ตรงนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็ยังจะส่งสำเนาใบเสร็จนะคะ ให้เราทางอีเมลอีกด้วย ใบนี้นะคะ บีได้มาเป็นใบที่ออกจากช็อปนะคะ ที่เพิร์ธประเทศออสเตรเลียนะคะ สาขา King Street ตอนนั้นนะคะ ราคา Neverfull เนาะ เอ็ม เอ็ม อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบห้า ดอลนี่นะคะ แปดร้อยหกสิบห้า ดอล บีเพิ่งไปส่องมานะคะ ในเว็บไซต์ของหลุยส์วิตตองนะคะ ราคาปัจจุบันพุ่งทะยานไปแล้วนะคะเพื่อนอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ ดอลนะคะ เรียกได้ว่า โอ้โห พุ่งแรงนะคะ แซงทางโค้งไปเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านะคะ เขาก็อาจจะมีตัวอุปกรณ์เพิ่มมานิดนึงนะคะ เป็นตัวแบบว่า อ่า removable นะคะ pouch ให้เนาะ ราคาก็เลยเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บีอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทราบกันเนาะว่า เวลาที่เรานะคะ ซื้อสินค้านะคะ ที่ต่างประเทศเนี่ย มันจะมีข้อดีตรงหนึ่งนะคะ นอกจากจะได้ claim tax แล้วเนี่ย ก็คือถ้าเราเนี่ยซื้อสินค้าไปนะคะ แล้วเราก็ใช้เรามีความรู้สึกว่า อุ๊ย กระเป๋านี้ไม่เหมาะกับเราเลย หรือว่าเฮ้ยใช้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบเนี่ย เราสามารถนะคะกลับไปที่ช็อปเพื่อไปเปลี่ยนได้นะคะ ใบนี้นะคะ บีก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะเพื่อน เพราะว่าตอนแรกที่บีได้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เขานะคะ จัดให้ของบีนะคะ เป็นอ่า เป็นไซส์ จี เอ็ม นะคะ ซึ่งเป็นใบใหญ่นะคะของ Neverfull นะคะ ซึ่งบีคิดว่าเนี่ยมันใหญ่ไปสำหรับตัวของบีเองอะนะคะ บีก็เลยไปที่ช็อปนะคะ เพื่อเปลี่ยนเป็นไซส์ เอ็ม เอ็ม นะคะ ก็โอเคนะคะ แต่ว่า อ่า เวลาเราเปลี่ยนเนี่ย เขาก็จะไม่ให้ อ่าไม่ให้เรา refund เป็น cash นะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นสินค้าที่ราคาเท่ากันหรือว่าสูงกว่านะคะ หรือว่าจะราคาต่ำกว่าก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็แค่ต้องนะคะ ยอมรับนะคะส่วนต่างที่ต้องเสียไปนะคะ ของ B ก็ถ้าเป็นตัวไซส์ จี เอ็ม นะคะ ราคาก็อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ก็ส่วนต่างนะคะก็คือ B เสียไปนะคะ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ไปดูกันค่ะที่ Wear and Tear นะคะ สภาพการใช้งานนะคะที่สมบุกสมบันนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปเรียนนะคะ เดินทางไปต่างประเทศ B ก็หิ้วน้องเขาไปด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสภาพจะเป็นยังไงค่ะ สำหรับ Wear and Tear นะคะ เด่นๆเลยนะคะเพื่อนๆก็คือ cowhide นะคะ cowhide นะคะก็เปลี่ยนสีเนาะจากสีแบบสีอ่อนๆนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าสี honey ก็ได้นะคะ ก็ก็สวยอีกแบบนึงนะคะ เพื่อนๆก็บ่งบอกถึง story นะคะ ว่าเราใช้งานของเขาเนี่ย ใช้งานกระเป๋าใบนี้เนี่ยมานานแค่ไหนแล้วนะคะ ส่วนจุดที่สองเลยนะคะ ก็คือนี่ตรงนี้นะคะ ตรงนะคะ ตรงหูหูหูของเขานะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าเรานะคะมีการแบบงออย่างเงี้ยนะคะ เวลาใช้งานนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่า cowhide ตรงนี้นะคะ ก็เป็นรอยเนาะยับย่นเนาะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นรอยยับย่นแบบเนี้ย นะคะ จุดที่สามนะคะเพื่อนก็คืออะไหล่ อะไหล่ก็มีความซีดนะคะ ซีดลง นะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะ เนี่ยนะคะ อะไหล่ก็จะมีความซีดลงนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่แบบ แวววาวแล้วก็ ไม่เหลืองแล้วก็ไม่สวยเหมือนเดิมนะคะ ส่วนจุดต่อมา ด้านในนะคะเพื่อน ด้านในของ B ค่อนข้างโอเคนะคะ เพราะว่า B ก็ใช้งานนะคะ สมบุกสมบันนะคะ ใช้งานเต็มที่แต่ B ก็ค่อนข้างถนอมเขาอยู่เนาะ ด้านในของ B ก็ยังดูดีอยู่นะคะ มีรอยก็มีรอยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวบีซูมให้ดูเนาะ แต่ว่ามีจุดหนึ่งนะคะที่บีคิดว่า ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าเป็นจุดที่ไม่ค่อยมีใครเห็นนะคะ ก็คือตรงซิปนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็เริ่มลอกละ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ จะเอาให้ดูเนาะ ก็เริ่มลอกแล้วนะคะ เพราะว่า ด้วยอายุการใช้งานหรือเปล่า หรือว่าไม่แน่ใจเนี่ย เนี่ยบีที่เอามาให้ดูแล้วเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเริ่มลอกแล้วนะคะ เนี่ย ก็ ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราก็สามารถเอาไปลอกเหนียวเนาะที่ร้านสปากระเป๋าต่างๆได้นะคะ แต่ว่าบีก็ไม่เป็นไรค่ะ บีก็ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าบีก็ไม่ค่อยใช้ช่องนี้แล้วนะคะ พอน้องเขาเริ่มลอกเนี่ยบีก็คือหยุดใช้เลยนะคะ รูดซิปปิดอย่างเดียวเลยค่ะ นะคะ สำหรับกระเป๋า Neverfull นะคะ ตัว ดี ซี ก็จะอยู่ตรงนี้ ด้านหลัง ด้านหลัง อ่า ตัว zip pocket ตรงนี้นะคะ ก็จะมี ดี ซี นี่เนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดี ซี ก็อยู่ตรงนี้ นี่ นี่นะคะ ด้านหลังตรงนี้ นี่ ปุ๊บ นี่นะคะ นี่ มีปิดไว้ตรงนี้นะคะ ก็เป็น ดี ซี นะคะ ของ B นะคะ ก็ตรงนะคะ เป็นปี อ่า เป็นปี สองพันสิบ นะคะ ก็ค่อนข้างตรง ก็ต้องตรงอ่ะเนาะ อืม โอเค ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าใช้แล้วค่อนข้างคุ้มนะคะ แหวนแท้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ที่เห็นจุดเด่นมากๆเลยก็คือคาวไฮเปลี่ยนสีนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้เลยค่ะ ขอบมุมตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะคล้ำเป็นพิเศษเลยนะคะ อ่า ส่วน canvas canvas ของ B นะคะ B คิดว่าเขาก็ยังสวยอยู่นะคะ ไม่มีการแตก ไม่มีการอะไรทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อน ยังดูสวย ยังดูแบบ ยังดูดีอะนะคะ ดูสวยยังดูดีอยู่นะคะ อ่ะ ตรงฐานกระเป๋านะคะ ฐานกระเป๋าก็ไม่มีรอยถลอกอะไรนะคะ แคนวาสก็ไม่แตกนะคะ นี่นะคะ สิบปีแล้วนะคะ บีเรียกได้ว่าบีใช้น้องเขาเนี่ยคุ้มมากๆเลยอ้อบีลืมนะคะ ให้เพื่อนๆดูอย่างหนึ่งก็คือตอนที่บีได้กระเป๋าใบนี้มาเนี่ย ก็คือเป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตองใบแรกของบีเนาะ บีก็เลยนะคะ ใช้บริการนี่เลย hot stamp นะคะ ก็คือจะปั๊มชื่อของบีลงไปนะคะ เขาให้เลือกได้อักษรสามตัวเนาะ ตอนนั้นบีก็ลังเลนะคะ ว่าเอ๊ะจะปั๊มเป็นตัวอักษรสีอะไรนะคะ แต่ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะคะ ว่ากระเป๋ารุ่นนี้ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ พอเราสะพายไปที่ยูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียนะคะ คนจีนคนไทยนะคะ ใช้เยอะมากๆเลยนะคะ ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยสะพายกันนะคะ มีแต่คนเอเชียนะคะ บีก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวของฉันไปสลับของคนอื่นหรือเปล่านะคะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำ hot stamp ดีกว่านะคะ ก็คือบีก็เลยทำนะคะ เป็นชื่อบีเอง ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม แต่ว่าบีไม่ได้อ่าสแตมป์บีไม่ได้เลือกเป็นแบบสีนะคะ บีเลือกเป็นแบบเป็นรอยแบบที่แบบปั๊มลงไปนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ เป็น B W E นะคะ เนี่ยไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวบีจะขึ้นรูปให้เนาะ ก่อนที่บีจะทำนะคะ ตัว hot stamp ลงที่กระเป๋านะคะ เอส เอ นะคะ เขาก็ถามบีนะคะ มากกว่า สอง ครั้งนะคะ ว่าเธอจะทำจริงๆไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบีปั๊มชื่อลงไปในกระเป๋าแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะไม่สามารถเอากระเป๋ามาแลกนะคะ หรือว่าอ่าเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบขึ้นมานะคะ กระเป๋าใบนั้นก็จะกลายเป็นของเราไปโดยปริยายเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สภาพกระเป๋าของบีหลังจากการที่ใช้งานมา สิบ ปีนะคะ บีค่อนข้างที่จะรักกระเป๋าใบนี้มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สาวๆคนไหนนะคะที่ลังเลใจอยู่นะคะว่าจะมีไว้ในกลุ่มไหมนะคะ บีแนะนำเลยนะคะว่าใบนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นคลาสสิกด้วยนะคะ ไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนค่ะ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ แล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย